และท่านนบีว่าวะยันติกูฟีฮาอัรรุวัยบิฎอ และพวกรุวัยบิฎอ ก็จะมาพูดมานำเสนอมาเป็นผู้นำในสังคมหนึ่งสังคมใดหรือว่าในหลายๆสังคมกีลาวะมารุวัยบิฎอมีซอฮาบะห์ถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรคือรุวัยบิฎอท่านนบีว่าอัรอัรรจุลุนตาฟิ ฟีอัมรินอามคนที่ไม่ได้มีค่าอะไรเลยโดยปกติ เป็นคนที่เป็นคนที่โง่เขลาเป็นคนที่เบาปัญญาเป็นคนที่จริยธรรมเสื่อมทรามบางสายรายงานก็บอกว่าเป็นคนชั่วเลย คนเลวเลยคนเขลาคนเลวคนไม่ดีครับแต่เขากลับว่ามาพูดในเรื่องของที่มันกระทบกับสังคม พี่น้องครับสังคมเราถ้าคนดีๆมานำอัลฮัมดุลิลละห์ครับแต่เมื่อไหร่ที่สังคมเราคนชั่วมาชี้นำพี่น้องว่าเขาจะชี้นำไปในทางที่ดีได้แค่ไหน คนชั่วจะบอกว่าเอ้ยพวกเรามาสู่เหล่ากันนะคนชั่วบอกว่าเออพวกเรามาทำอามัลอิบาดะห์กันนะคนชั่วจะมาบอกว่าเอออย่าทำซีนากันนะคนชั่วบอกว่าอย่ากินเหล้ากันนะเป็นไปได้หรอครับพี่น้องครับมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเหตุผลที่มันตามมาก็คือบรรดาคนเขลาเบาปัญญาคนชั่วช้าน่ะจะมาพูดในเรื่องของที่มันกระทบกับส่วนรวมหรือมีอำนาจในเรื่องเกี่ยวกับของส่วนรวมมันเกิดจากอะไรครับพี่น้องครับ เกิดจากสังคมนั้นเต็มไปด้วยกับความชั่วครับพี่น้อง สังคมถ้าเต็มไปด้วยกับคนดีนะครับคนชั่วมันขึ้นมาไม่ได้หรอก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่สังคมแหลกเหลวสังคมเต็มไปด้วยกับสิ่งที่ท่านนบีบอกไว้ความดีกลายเป็นความชั่วความชั่วกลายเป็นความดีคนโกหกก็เยอะโตเอาโตเอาเป็นที่เชื่อถือคนที่อามีนคนที่มีความรับผิดชอบก็ต่ำเอาต่ำเอาไม่มีใครสนใจไม่มีใครรับผิดชอบท้ายที่สุดแต่ละ ระดับแห่งการปกครองก็จะเหลือคนดีไม่กี่คนครับจะเต็มไปด้วยกับคนชั่วร้ายเต็มไปด้วยกับคนโง่เขลาเป็นเต็มไปด้วยกับคนที่ ไม่มีความรับผิดชอบใดๆเสร็จแล้วพอเป็นแบบนั้นระดับที่สูงขึ้นไปสูงขึ้นไปรวยบิฎอก็จะตามมาทันที สังคมไหนที่คนดีเงียบสังคมไหนที่คนที่มีความรู้เฉยใครจะชั่วใครจะเลวไม่พูดไม่จาไม่สอนไม่สั่งไม่เตือนไม่ชี้แนะไม่ชี้นำสังคมนั้นก็จะพบกับความพินาศและเมื่อนั้นครับพี่น้องครับท่านนบีบอกว่ารุวัยบิฎอก็จะมาปกครอง และเมื่อรุวัยบิฎอมาปกครองพี่น้องครับบางสายรายงานท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเมื่ออามานะห์ได้หายไปนะฟันตะดิซา พวกท่านก็รอวันกิยามะห์ได้เลย